สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะมา มื้อนี้ อากาศเป็นครึ้มๆค่ะ แต่แห้งฝนบ่ตก เดี๋ยวจูลี่สิพา ออกย่างจักหน่อยเด้อค่ะ ไปทางใดเดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ เอ้าเป็นหยังจูลี่จังย่างถอยหลังสิ <laughs> ย่างถอยหลังสิถ่ายให้เบิ่งบ้านค่ะพี่น้อง พอดี มี เอฟ ซี ขอมาว่า อยากเห็นบ้านว่าซั่นเบิ่งถ่ายบ้านให้เบิ่งแหน่บ่ต้องไปไกลว่าซั่น <laughs> เห็นเพิ่นบอกเนาะพี่น้อง นี่เด้อค่ะพี่น้อง บ้านจูลี่อยู่ นำป่านำเขาแบบนี้ล่ะค่ะ นั่นหลังนั่นหลังนั่นจูลี่อยู่แล้วค่ะ หลังนี้สิเป็นหม่องให้ลูกค้าเช่าเด้อค่ะ พี่น้องข้างบนเนี่ย มีสองห้องโอ้ย มีสองห้องอยู่ข้างบนเด้อค่ะ ให้ลูกค้าเช่าเนาะค่ะเนาะ ไปบัดนี้ เข้าป่ากันค่ะ ตามมาเลยค่ะ พูดถึงหม่องที่จูลี่ให้เช่าหม่องห้องเช่านี่จูลี่ก็เคยถ่ายให้เบิ่งดูอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดติดตามก็ สิเห็นอยู่ว่าห้องจูลี่มีจักห้องจูลี่เฮ็ดให้เบิ่งอยู่เนาะค่ะเฮ็ดห้องให้เบิ่งอยู่ เนาะพี่น้องนี่ล่ะ อันนี้จะเป็นหม่องให้ลูกค้าเช่าค่ะ มื้อนี้บ่มีแดดแล้วก็บ่มีฝนเด้อค่ะมื้อนี้ จูลี่เลยได้พาพี่น้องเข้าป่าได้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ย เหลียวมาแต่ไกลๆย่างผ่านมานี่ เหลียวมาแต่ไกลๆเห็น <laughs> เห็นใบไม้แห้ง นึกว่าแม่นเห็ดแต่นางรมมันขึ้นค่ะพี่น้อง เนี่ย เหลียวมาแต่ไกลๆเห็นใบไม้นี่ค่ะ โอ้ยหรือโตนเจ้าของนี่ มาฮอดแล้วผัดบ่แม่น <laughs> มาฮอดแล้วผัดบ่แม่นเห็ดนางรมค่ะพี่น้อง โอ้ยเนาะอ่ะไปซั่นน่ะรอต่อค่ะ นี่ดอกไม้สีชมพูนี่เพิ่นเอิ้นแซลมอนเบอร์รี่เด้อนี่ค่ะพวมเป็นดอกค่ะแซลมอนเบอร์รี่ นี่ กินได้ค่ะแซลมอนเบอร์รี่นี่ กำลังเป็นดอกค่ะ ช่วงนี้ผักปงผักป่าก็กำลังขึ้นหลายอยู่ดอกค่ะพี่น้องช่วงนี้ก็ได้ บ่ว่าสิเป็น อันผักกูดเนาะพี่น้องเนาะ ผักกูดผัก เอ่อ ผักกาม ผักกุ้มก็ว่ากันไปเนาะค่ะ พูดถึงผักอะ F เออบ่แม่น เอฟ ซี ทีมงานจูลี่ก็เก็บไปกันแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เก็บผักกุ้ม เก็บผักเอ่อผักกาม เก็บผักเอ่อ ผักอิหยังก็ล่ะ ผัก ผักกูดเนาะพี่น้องเนาะ ทีมงานจูลี่มาเก็บไปค่ะ จูลี่ก็ได้เฮ็ดคลิปไปแล้วน้อยนึงค่ะ มื้อนี้เข้าป่าค่ะมื้อนี้ แต่บ่ทันได้พ้ออิหยังดอกค่ะ มีแต่วังหนึ่งหั่นล่ะ พาไปเบิ่งต้น พาไปเบิ่งเอ่อต้น เห็ดนางรม <laughs> เลี้ยวไปไกลๆเห็น เห็นใบไม้แห้งเกาะต้น เกาะต้นมันอยู่ <laughs> นึกว่าเป็นเห็ดขึ้นค่ะพี่น้อง พอไปฮอดไกลๆแล้ว เป็นใบไม้แห้งก็โอ๊ยอยากหัวเจ้าของนี่ อยากอายพี่น้องนำเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง ตาเริ่มฝ้าเริ่มฟางแล้วค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ อย่าถืออย่าสาเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ตั๋วบ่ได้ต้มกันเด้อค่ะพี่น้อง สิบอกให้ มันเป็นเองค่ะพี่น้อง เริ่มอายุหลายแล้วตาก็เริ่มฝ้าเริ่มฟางแล้วค่ะพี่น้อง บ่ได้ว่าตั๋วกันเด้อค่ะเด้อ แต่ลำพังเจ้าของเองก็คิดว่ามันแม่นค่ะ บ่ได้ตั๋วเจ้าของคือกันน่ะค่ะพี่น้อง มันเองเป็นไปเองเนาะค่ะเนาะ วนไปวนมาเลาะไปเลาะมา มาฮอดป่าเห็ดมันปูแล้วค่ะ แต่ว่าช่วงนี้บ่บ่มีเด้อค่ะ เห็ดมันปูบ่ทันได้ขึ้นค่ะพี่น้อง จูลี่วะเอ่อจูลี่วนมาพ้อ จูลี่วนมาฮอด จูลี่ก็เลยสิ พาพี่น้องมาส่องเบิ่งซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ เลาะกันวนไปค่ะ ดอกไม้ป่า เหลืองๆนี่ หลายอยู่ค่ะนี่ นำมื้อนี้ มันขึ้นนำหม้องชื้นๆเบิ่งทรงค่ะ นี่เต็มอยู่ค่ะ นี่ เหลืองๆนี่เด้อค่ะ จูลี่บ่รู้ดอกว่ามันแม่นหยังนี่ เห็นมันงามดีเลยถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันซื่อๆค่ะ นี่ ผักกูด ผักกูดชนิดนี้ก็กำลังขึ้นค่ะ อันนี้เขาเอิ้น bracken fern เด้อค่ะ ไผน้อแม่นเขามาเล่นนำจูลี่ น้องเกสรอยู่บ่ฮึ จำคันบอกชื่อผิดก็ขอโทษเด้อค่ะเด้อน้องเด้อ เพิ่นบอกว่า น้องหวีน้องเกสรวะจำบ่ได้ เพิ่นบอกว่าโอ๊ย นี่ผักกูดชนิดนี้ หนูเห็นอันคนอันคนจีนคนเกาหลีเพิ่นเก็บอยู่ค่ะพี่จูลี่ว่าซั่น แม่นค่ะแม่นเคยเห็นอยู่คือกันค่ะนี่นี่ อันชนิดนี้เพิ่นเอิ้น bracken fern นะคะ เพิ่นสิเอาไปลวกซะก่อนนะคะพี่น้อง เพิ่นสิเอาไปลวกซะก่อน ลวกน้ำถิ้มซะก่อนแล้วจั่งค่อยเอาไปประกอบอาหารเนาะค่ะเนาะ นี่ ถ้าผู้ใด เคยเบิ่งคลิปจูลี่ก็สิจำได้เด้อค่ะ จูลี่เคย ให้ข้อมูลไปแล้ว ผักกูดชนิดนี้เขาสิมีสารที่ก่อมะเร็งได้เด้อค่ะ แต่ว่ามันถืกความร้อนแล้วสารตัวนั้นมันก็สิถูกทำลายไปเด้อค่ะพี่น้อง สารที่ก่อมะเร็งน่ะ เราก็เอามาประกอบอาหารกินได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ Bracken Fern นี่ที่จูลี่ให้เบิ่งอยู่นี่เนาะพี่น้อง มันจะมีอยู่สอง สองแบบเด้อค่ะ สองอย่าง อีกอย่างหนึ่งเขาสิเอิ้น Lady Fern อันนี้ Bracken Fern ค่ะ นี่เนาะพี่น้อง ไปบัดนี้ คือสิบ่พ้อหยังดอกค่ะ มื้อนี้คือสิบ่มีหยังค่ะ มื้อนี้ ป่าเห็ด ป่า อันนี้ป่าเห็ดมันปูจูลี่ค่ะ นี่ พอดีย่างวนมาแล้วก็เลยพาพี่น้องแวะมาส่องเบิ่งซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ สิโง่ลงบ้านดอกบัดนี้ มื้อนี้ค่ะ บ่มีหยังบ่พ้อหยัง นี่ หิ้วตามานำคือเก่าค่ะ มื้อนี้ หิ้วตามาคือเก่าเนาะพี่น้อง ไป โง่ขึ้นบ้านซะนะ เฮาอะ มื้อนี้ เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อลุ้นเฮาจั่งค่อยว่ากันใหม่เนาะค่ะ มื้อลุ้นน่ะ เฮาสิไปทางใด เฮาสิไปเฮ็ดคลิปหยังก็ได้ พอดีมื้อนี้ มื้อนี้อากาศก็เป็นสีครึ้มๆ แต่แฮ่งบ่มีฝน บ่มีแดด บ่มีฝนค่ะ มื้อนี้ อากาศก็ได้เนาะพี่น้อง สั่นละสนะเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จูลี่สิโง่คืนลงบ้านเด้อค่ะพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย